ใครกำลังหาทริปญี่ปุ่นสุดคุ้ม ต้องฟังทางนี้ Thaifly Travel ชวนคุณบินตรงสู่โอซาก้า นาโกย่า เกียวโต 6 วัน 4 คืน ในราคาสุดพิเศษเพียง 29,999 บาทเท่านั้น โดยสายการบินไทยไลออนแอร์ ทริปนี้บอกเลยว่าไฮไลท์จัดเต็ม พาไปไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าฟุชิมิอินาริ เดินเล่นตลาดปลานิจิกิชื่อดัง ลิ้มรสชาเขียวแท้ๆแบบต้นตำรับญี่ปุ่น แวะชมความสงบที่ศาลเจ้าเฮอัน แล้วไปอินกับบรรยากาศเมืองเก่าทาคายาม่า และพลาดไม่ได้หมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะ ชื่อสวยราวกับหลุดมาจากเทพนิยาย ยังมีวันอิสระเต็มๆ ให้คุณช็อปกินเที่ยวตามสไตล์ตนเองแบบจุใจ เดินทางได้ตั้งแต่ตุลาคม 2568 ถึงกุมภาพันธ์ 2569 บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ รีบจองก่อนเต็มนะคะ